สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แม่หมีเม้าท์มอย ช่องที่จะมาชวนเมาเรื่องแม่แม่ลูกๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มีเรื่องที่ควรระวังค่ะในการที่จะพูดคุยใดๆต่อหน้าลูกนะคะ เป็น ห้า เรื่องที่ไม่ควรพูดคุยต่อหน้าลูกค่ะ หลายเรื่องเลยค่ะที่เราควรระวังนะคะ ในการที่เราจะใช้คำพูดต่อเหตุการณ์ใดๆต่อหน้าลูกนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบค่ะต่อในเรื่องของความคิดนะคะ พฤติกรรมแล้วก็การใช้คำพูดของเขา ส่งผลต่อพฤติกรรมของเขาในการเข้าสังคม แล้วก็อนาคตของเขาด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ มาฟังกันค่ะว่า ห้า เรื่องที่ไม่ควรพูดต่อหน้าลูกมีอะไรกันบ้างค่ะ ข้อหนึ่ง คำหยาบคายค่ะ เนื่องจากว่าลูกนะคะเป็นเด็กเล็กมากเหมือนผ้าขาวอะค่ะที่เขายังไม่สามารถแยกแยะได้นะคะว่าคำพูดไหนที่เหมาะสมควรพูดกับใคร แล้วก็พูดในเวลาไหนนะคะ ดังนั้นนะคะจริงๆเป็นเรื่องปกติที่เราอาจจะพูดคำหยาบคายกับเพื่อนสนิทของเรานะคะ กับคนที่เราคุ้นเคย แต่ว่าเมื่อลูกของเราได้ยินค่ะ เขาจะคิดว่าคำพูดเหล่านั้นที่เป็นคำพูดหยาบคายเนี่ยเป็นคำพูดปกติที่เขาสามารถพูดคุยกับคนรอบข้างได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะบางทีเราหลุดปากพูดออกไปนะคะ โดยที่ลูกเราอาจจะนั่งอยู่ตรงนั้น อาจจะได้ยินเราคุยโทรศัพท์ หรืออาจจะอยู่ในวงสนทนาโต๊ะกินข้าวกับเรา เพราะฉะนั้นควรระวังนิดนึงค่ะในเรื่องของคำหยาบคายเวลาเราพูดกับคนใกล้ตัวที่สนิทค่ะ ข้อสอง นินทาผู้อื่นค่ะ การที่เราพูดถึงผู้อื่นในทางลบนะคะ จะทำให้ลูกมีทัศนคติที่ไม่ดี มีความคิดเห็นเป็นลบต่อคนคนนั้นนะคะ และลูกอาจจะมีความคิดว่าการที่เราพูดถึงคนอื่นในแง่ลบ การนินทาคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องปกติอีกเช่นกันนะคะ ที่เราสามารถพูดได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ โดยเฉพาะถ้าเรานินทาคนใกล้ตัวอย่างเช่นคุณแม่ พูดถึงคุณพ่อในทางลบนะคะ พูดถึงพี่ป้าน้าอา ปู่ย่าตายายในทางลบให้ลูกได้ยินนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกจะขาดความเชื่อมั่น ขาดความนับถือ แล้วก็ไม่ศรัทธา แล้วก็ไม่ฟังสิ่งที่คนเหล่านั้นพูดเมื่อเขาโตขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ควรระวังเลยค่ะในเรื่องของการนินทาผู้อื่นพูดในแง่ลบให้ลูกฟังค่ะ ข้อสอง พูดถึงจุดบกพร่องของลูกให้คนอื่นฟังค่ะ ข้อนี้นะคะ จะทำให้เป็นการตอกย้ำปมหรือว่าจุดด้อยของลูกนะคะ และทำให้ลูกขาดความเชื่อมั่นขาดความมั่นใจในตนเองค่ะ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะคะ เราอาจจะมีการพูดถึงลูกเป็นปกติค่ะ คิดว่าลูกอาจจะไม่ฟังไม่ได้ยินหรือไม่ได้คิดอะไร บางครั้งเราอยู่กับเพื่อนหรืออยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุยกันเองนะ อาจจะแบบว่าพูดถึงว่าลูกเนี่ยชอบกลัว ลูกของเราเป็นคนขี้กลัว ลูกของเราไม่ชอบคุยกับคนแปลกหน้า ลูกของเราไม่ชอบนอนกลางวัน แบบนี้ค่ะ มันเป็นพฤติกรรมที่ลูกจะรู้สึกว่า เออ ฉันไม่ชอบนอนกลางวัน ฉันขี้กลัว ฉันกลัวคนแปลกหน้า มันจะยิ่งตอกย้ำพฤติกรรมนั้นๆของลูกค่ะ ทำให้ลูกเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ซึ่งเขาอาจจะเป็นจริงแหละ แต่ว่าเขาอาจจะกำลังที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาเพื่อปรับตัวเข้ากับสถานการณ์อยู่ แต่พอเราไปบอกแบบนั้นนะคะ ลูกจะฝังฝังฝังเข้าไปแล้วเขาก็จะเป็นอย่างนั้นต่อไปแก้ได้ยากค่ะ และรวมถึงบางครั้งเรื่องของรูปลักษณ์เหมือนกันนะคะ เราอาจจะมีการชมว่าโอเค มีเพื่อนชมว่าลูกเราน่ารักจังเลย ตาหูจมูกปากจิ้มลิ้ม คุณแม่อาจจะมีการพูดขึ้นมาว่าโอ๊ยจมูกใหญ่เกินไป หรือว่าโอ๊ยตาตี่จะตาย อย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ลูกขาดความมั่นใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะเป็นการพูดเล่นค่ะ แต่สิ่งนี้ควรระวังเลยค่ะ ข้อสี่ ทะเลาะกันด้วยน้ำเสียงและอารมณ์ที่รุนแรงค่ะ บางครั้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าลูกได้เห็นในภาวะที่มันรุนแรงเกินไปนะคะ ลูกจะรู้สึกถึงความครอบครัวไม่อบอุ่น มีปัญหาไม่ปลอดภัย รู้สึกไม่มั่นคงในครอบครัวค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเกิดเป็นปมเป็นภาพจำให้กับลูกได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทะเลาะกันนะคะ ถ้าลูกอยู่ด้วยต่อหน้าลูกเนี่ยพยายามใช้น้ำเสียงให้นิ่งสงบนะคะ ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็อย่าให้เกิดความรุนแรงนะคะ เกิดขึ้นให้ลูกเห็น ถ้าเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ให้หลบหลีกนะคะ ไปในจุดที่ห้องที่ลูกจะไม่ได้เห็นภาพนั้นๆนะคะ เพื่อความมั่นคงทางจิตใจของเขาค่ะ ข้อห้า เล่าถึงพฤติกรรมที่ไม่ควรเลียนแบบค่ะ อย่างเช่นมีการพูดคุยกันถึงข่าวนะคะ ข่าวอาชญากรรมฆ่าข่มขืน ข่าวฆ่าตัวตายแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันมีความรุนแรงแล้วก็มีอาจจะมีพฤติกรรมหรือเหตุการณ์บางอย่างที่เด็กจะจินตนาการไปได้นะคะ แล้วจะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะนำไปเลียนแบบได้นะคะ หรือว่าการเล่าถึงเหตุการณ์ของเราเองสมัยเด็กอย่างเช่นตอนเด็กๆนะ ป๊าชอบไปเตะต่อยกับเพื่อนมากเลย แบบว่าใครๆมาหือกับป๊าไม่ได้ป๊าจัดการหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ลูกรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เขาสามารถที่จะทำได้นี่ เพราะฉะนั้นนะคะ เหตุการณ์รุนแรงหรือพฤติกรรมที่ไม่ควรเลียนแบบเหล่านี้นะคะ ควรหลีกเลี่ยงการให้เด็กรับรู้ในวัยเด็กเลยค่ะ สรุป ห้า เรื่องที่ไม่ควรพูดต่อหน้าลูกนะคะ ข้อหนึ่ง คำหยาบคาย ข้อสอง การนินทาผู้อื่น ข้อสาม จุดบกพร่องของลูก ข้อสี่ ทะเลาะกันด้วยน้ำเสียงและอารมณ์ที่รุนแรง ข้อห้า พฤติกรรมและเหตุการณ์ที่ไม่ควรเลียนแบบค่ะ เพื่อความมั่นคงทางจิตใจแล้วก็อารมณ์ของลูกนะคะ แล้วก็เพื่อพฤติกรรมที่ลูกเนี่ยไม่ควรเลียนแบบในพฤติกรรมบางอย่างค่ะ ควรหลีกเลี่ยง ห้า เรื่องนี้ไว้เลยค่ะ ลูกให้ลูกค่อยๆได้เติบโตไปนะคะ ให้เขาไปเจอเรื่องราวแบบนี้เองค่ะ แล้วเราค่อยๆสอนเขาไปตามเหตุการณ์ที่เขาได้เจอในช่วงชีวิตนะคะ ให้เขาสร้างภูมิด้วยตนเองค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ช่องแม่หมีเม้าท์มอยนะคะ เราจะลงคลิปทุกวันเสาร์ค่ะ ติดตามได้ สาม ช่องทางด้วยกันทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีคำถามเกี่ยวกับลูกในครรภ์ ตัวคุณแม่ตั้งครรภ์เองหรือว่าลูกน้อยของเรา สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะมาตอบทุกคำถามเลยค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ